สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในเวียงจันทน์สปปลาวนะครับ มาตามหาเชฟนะครับ เชฟจิตอาสาของเรานะฮะได้มาอยู่ประเทศลาวนี่เกือบสองปีแล้วนะ เจอแล้วครับ พี่เชฟแดงสวัสดีครับพี่เชฟแดงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เชฟแดงครับเจนรงค์สุริเยครับ
เชฟแดงนะครับ
ได้เข้ามาเป็น
ไม่
Executive Chef ดูแลร้านอาหาร La Vue de vientjanc
La Vue de vientjanc เนาะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ผมก็ได้ได้มีโอกาสเดินทางมาสปปลาว ก็มาตามหาเชฟพี่ๆเพื่อนๆของเรานะฮะรายแรกเลยครับเชฟพี่แดงพี่แดงครับวันนี้ผมผ่านมาแล้วเนี่ยพี่แดงบอกว่ายังไงต้องแวะชิมให้ได้ นะครับพี่แดงบอกว่าที่นี่จะเป็นอาหารไทยเนาะ
ครับจะจะเป็นอาหารไทยในส่วนของช่วงของกลางวัน
กลางวัน
เป็นอาหารจานเดียว
อาหารจานเดียว
ครับแล้วก็ตกเย็นจะเป็นดินเนอร์เราจะเน้นในทางอาอาหารทางของฝรั่งเศส
อ๋อ
ครับ
มื้อเย็นเนาะ
ใช่ครับ
อ่าที่เราที่พี่แดงอยู่นี่มีมีเบรกมีอะไรไหมหรือว่าเปิดรวดเดียวยาวเลย
อ่าเปิดรวดเปิดรวดเดียวยาวตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่มครับ
อ๋อถึงห้าทุ่มพอเย็นๆเราก็ดิ้งได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บรรยากาศนี่ดีมากเลยนะพี่แดงนะ
ครับ
พี่แดงครับอาหารไทยที่สปปลาวเราเนี่ยได้รับความนิยมไหม
อ่า ผมคิดว่าเป็นอย่างมากครับเพราะว่าอาหารลาวกับอาหารไทยนะค่อนข้างจะแตกต่างกันด้วยอ่าวัตถุดิบและ
เป็นอย่างมาก อ๋อ ครับ
อ่ารสชาติ นะส่วนมากอ่ะอ่าที่เชฟที่มาอยู่ในในลาวนะ
คือ ครับ
จะนำอาหารไทยเข้ามาทั้งหมดเลย
อ๋อ
ฮะ
ส่วนมากเชฟที่ที่มาจากประเทศไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาเรื่องของอาหารไทยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอ้โหดีมากเลยนะเราไปที่ไหนหลายๆประเทศนะที่ผมก็เพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์กับมาเลเซีย
อืม
เจอแต่อาหารไทยฮะแล้วก็อาหารไทยเนี่ยได้รับความนิยมเนาะเราก็ดีใจแทนเชฟ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆเราเนาะ
ครับ
ว่าในโลกใบนี้อาหารไทยเราอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรยัง popular อยู่นะ
ใช่ครับ
ยังโดดเด่น
ยังใช้คำนั้นได้อยู่
ยังใช้คำนั้นได้อยู่ตอนนี้พี่แดงขอ เรียกพี่แดงแล้วกันนะพี่แดงบอกให้ชิมผัดไทย
ครับ
นี่ผัดไทยเป็นรสชาติบ้านเราหรือว่ารสรสชาติที่สปปลาว
อ่าเป็นของรสชาติบ้านเรา ครับ
คือเอามาแบบบ้านเราแท้ๆเลยนะ
ถูกต้องครับ
อืม ผมว่าอร่อย ที่อร่อยเนี่ยเพราะเชฟ ใช่ไหมพี่แดง
ครับใช่ครับ
ต้อง <coughs> คือรสชาติเนี่ยก็คือทางนี้เขากินแล้วเขาบอกว่าใช่เลยใช่ไหม
ใช่
อือ
คือคืออย่างที่ผมเคยไปชิมหลายๆร้านของในลาวซึ่งเป็นเชฟของคนลาว รสชาติมันจะแตกต่างกับของคนไทย
อืม
ของคนไทยนะจะจะเอกลักษณ์ของของของคนไทยเนี่ยมันก็จะออกเป็นแนวนี้เลย
อ๋อ
ไปที่ไหนก็จะได้รสชาตินี้เพียงแต่ อ่าอาจจะเปลี่ยนแปลงในด้านของวัตถุดิบ
วัตถุดิบในแต่ละพื้นถิ่นนั้นๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่กินรู้เลยว่าบ้านเราเลย นี่ผัดไทยบ้านเราเลยคือรสชาติหวานมาเลยนะฮะเปรี้ยวมา
ครับ
มาครบหมดฮะ เชฟแดงครับ สปปลาวเนี่ยยังต้องการเชฟเราเยอะนะ
อ่าส่วนมากที่เข้ามาอยู่ในสปปลาวส่วนมากจะนำเข้ามาจากเป็นของคนไทยหมดเลย
อืม
อ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นของไทย เป็นของไทยหมดนะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมฮะ มากินผัดไทยที่สปปลาว ไม่แพ้บ้านเรานะ แต่ที่ดีที่นี่ก็คือเชฟแดงทำให้กินครับถ้าอยู่ที่บ้านนี่ก็คือเราต้องไปตลาดนัดนะฮะถึงจะได้ชิม ต้องบอกเลยอร่อย พี่แดงครับเดี๋ยวผมเห็นอีกเมนูหนึ่ง
ครับ
ข้างๆต้องชิมให้ครบนะ เชฟแดงบอกว่า มาที่นี่แล้วยังไงต้องชิม ที่ถือว่าต้องชิม พี่แดงครับนี่คือเมนูต่อไปนี่คือเมนู
ตัวนี้ผมนำอ่า วัตถุดิบ
ครับ
อ่าซึ่งเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นอ่าทางเหนือของเราจะเป็นของฝากมาอันดับต้นๆนะฮะคือน้ำพริกหนุ่ม
ครับ อ๋อน้ำพริกหนุ่ม
ใช่ครับเคยได้ยินไหมครับว่าน้ำพริกหนุ่มจะเอามามาถ้าไปขึ้นเหนือประเทศไทยต้องได้กินทุกครั้ง
เป็นของทางเหนือ แล้วเราก็ต้องซื้อเป็นของฝาก
ถูกต้อง <laughs> ตอนนี้จะเป็นข้าวผัดน้ำพริกหนุ่ม
<laughs>
กับหมูทอด
ผมว่า ถ้าบ้านเรานี่ยังหาหาสั่งทานยากนะพี่แดง
อ่าถูกต้องครับจะมีเป็นบางบางที่
หาสั่งทานยาก ฮะ
ที่เชฟแต่ละคนที่สามารถที่จะเออ
มารังสรรค์เมนูนะ
ก็
แล้วแอปพลายพี่แดงครับโหหมูมันนุ่มอย่างเงี้ย กรอบนอกนุ่มใน
ครับตอนนี้ผมจะใช้หมูสันคอแล้วก็เอามาค้ลุกแป้งนิดหน่อยเพื่อให้มันกรอบ
โอ
ครับข้างข้างนอกอ่าแล้วก็จะเจอ หมูนุ่มข้างในหมูจะใช้เป็นหมูส่วนของสันคอซึ่งมันจะมีมันแทรกลงไป
ไม่แข็งค่ะ
ก็ครับ ก็จะมีเครื่องแนมเป็นผักลวกขึ้นมาอ่าเวลาเรากินน้ำพริกหนุ่มเราต้องมีผัก
ต้องมีผัก
แนม
กินอย่างเดียวครับท่านผู้ชม
<laughs>
อร่อยจริงๆพี่แดงครับ เมนูที่เราออกเนี่ยส่วนมากอาหารจานเดียวเนี่ย พอเราออกปริมาณขนาดนี้อิ่มเลยนะ
อิ่มครับ
อิ่ม
ครับ
คนที่ที่สปปลาวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ทานอาหารจานใหญ่นะ
โอ้โหพี่คนลาวนี่จะคือในการทานอาหารของคนของของคนสปปลาวนะจะค่อนข้างที่จะทานไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ใช่ไหม
สังสังเกตไหมที่ที่ไปแต่ละร้านที่มันเป็นร้านเล็กๆร้านอาหารตามสั่งเขาจะมีไซส์ให้เลือก
ครับ แล้วไซส์ให้เลือกเลย
ครับเล็กกลางใหญ่ ใหญ่ของเขาคือใหญ่จริงๆ <laughs> อย่างเฝออย่างเงี้ยฮะ
คือใหญ่ <coughs> คือถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเมืองไทยบ้านเราเดี๋ยวนี้ออกเล็กลงเนาะ
ใช่ครับ
คนรุ่นใหม่ทานเล็กลง
ใช่ของเราอย่างที่สังเกตที่เราเราเราไป
อืม
<coughs> ทานก๋วยเตี๋ยวน่ะก็จะมีพิเศษกับธรรมดา
ครับ อ่ามีให้เราเลือกเลยว่าพิเศษกับธรรมดาแต่ส่วนใหญ่เด็กรุ่นใหม่จะทานน้อยขอให้ภาพภาพสวย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
รสชาตินี่ไม่รู้อร่อยไม่อร่อยขอให้ภาพสวยไว้ก่อน
<laughs> ใช่ครับใช่ฮะ
ท่านผู้ชมฮะ เราก็คุยกันพอสมควรแล้ว เพราะว่าทานไปแล้วนี่รู้สึกว่าต้องทานต่อเยอะๆ เชฟแดงบอกว่าถ้ามาลาวเนี่ย ยังไงก็เตรียมในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการแลกสตางค์เนาะแล้วก็เวลาที่ใช้
ใช่ครับ
เราอาจจะไม่คุ้นชินกับประเทศที่เจริญแล้วเนาะ
ครับ
เราอาจจะมีแอปมีอะไรเรียกแท็กซี่
ครับ
นะฮะเรื่องรถไฟก็ต้องจองล่วงหน้าเนาะ
ใช่ครับ
อย่ามาถึงว่ามา walk in แล้วมาซื้อไม่มีนะ
หมดหายากครับพี่ไม่งั้นก็จะจะแพลนงานที่ไว้ว่าเอ้ยจะต้องไปตาม step ไปไม่ถึงแน่นอน
หายากหายาก ต้อง ไปไม่ถึง ต้องหาที่นอนในนี้แน่
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แดงเนาะ ว่ามารบกวนอาหารพี่แดงหนึ่งมื้อต้องขอบคุณจริงๆพี่แดงเชฟแดงของเราขอบคุณมากครับพี่แดง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ